สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน อี พี นี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง อี พี ที่เจ็ด ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกสไลด์แรกเป็นเลขดับบนทุกหลักของแอด pimmy ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้หนึ่งงวด ดับหลุดไปหนึ่งงวด ซึ่งในงวดล่าสุดให้สี่ดับบน สลากรัฐบาลออกสองสี่ห้า สามสองสี่ ดับบนหลุดไปนะครับ สำหรับงวดนี้แอด pimmy ให้แปด ให้แปด ดับบนทุกหลักนะครับ ให้แปดดับในสามตัวบน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับสิบบนเท่านั้นนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักสิบบนของแอด pimmy สองงวดที่ผ่านมาดับสิบบนผ่านได้หนึ่งงวด ส่วนในงวดล่าสุดให้สองดับสิบบนดับหลุดไปนะครับ จริงๆแล้วสูตรนี้นะครับ สูตรเลขดับหลักสิบบนของแอด pimmy นานๆจะหลุดครั้ง สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก เลขดับหลักสิบบน คราวนี้นะครับมาดูเลขดับล่างทุกหลัก เลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ไม่น่ามาในสองตัวล่างของแอด pimmy ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติด งวดล่าสุดให้สี่ดับล่าง สลากรัฐบาลออกสองหกดับล่างผ่าน สำหรับงวดนี้แอด pimmy ให้เจ็ดให้เจ็ดดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ หรือว่าดับแต้มในสองตัวบน ให้แต้มดับมาหนึ่งตัว ของแอดคนวันอังคาร สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้มหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้แต้มสามดับ สลักออกเท่ากับแต้มหกสามารถดับแต้มผ่าน สำหรับงวดนี้แอดคนวันอังคาร ให้แต้มศูนย์ให้แต้มศูนย์ดับแต้มหลักสิบหน่วยบน เลขดับก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง เก้า หนึ่ง นะครับ จากนั้นมาดูดับแต้มล่างกัน ดับแต้มสองตัวล่างให้แต้มดับมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วนำแต้มดับไปเจาะเป็นระดับสองตัวล่างไปและกลับ ของแอดคนวันอังคาร สองงวดที่ผ่านมา งวดแรกหนึ่งกรกฎาคมหกแปดดับแต้มล่างหลุดไป แต่ในงวดล่าสุดให้สี่ดับแต้มล่างดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารให้แต้มหนึ่งให้แต้มหนึ่งดับแต้มล่าง แต้มหนึ่งมีเลขดับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเก้าสามแปดสี่เจ็ด ห้าหกหกห้าเจ็ดสี่แปดสามเก้าสองนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยกันนะครับเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ของแอดกบเคโร งวดที่ผ่านมาให้แปดดับที่หลักร้อยบน สามมาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังแปดงวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้เจ็ดงวด สำหรับวันนี้แอดกบเคโร ให้สี่ให้สี่ดับที่หลักร้อยบน สี่ไม่น่ามาที่หลักร้อยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน รอบนี้มาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดกบเคโระเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับบนทุกหลักสามารถดับผ่าน ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลังแปดงวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้เจ็ดงวดนะครับ ทั้งหมดแปดงวด สำหรับวันนี้แอดกบเคโร ให้หกให้หกดับบนทุกหลัก หกไม่น่าเห็นในสามตัวบน จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าเลขดับสองตัวล่างเลขดับล่าง ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ ซึ่งเลขดับหลักสิบหน่วยบนแอดลงให้แล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับล่างหลุดไปสามงวดนะครับ ซึ่งแอดก็เข้าไปดูนะครับ แต่ว่าภาพที่แอดนำมาลงให้ก็ แคปหน้าจอได้เท่านี้นะครับ แต่ในจริงแล้วรูปภาพด้านล่างนี้คือยังไม่หลุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ให้หกให้หกดับล่างทุกหลัก จากนั้นเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับบนริมโขงร้อยสิบหน่วยบนของแอดนาคิโน สองงวดที่ผ่านมา งวดแรกวันที่หนึ่งกรกฎาคม สามารถดับบนผ่าน แต่ในงวดล่าสุดนะครับให้สองดับบนดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้เลขดับบนริมโขงร้อยสิบหน่วยบน รอบนี้แอดนาคิโนให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับบนทุกหลัก ศูนย์ไม่ควรมาบน หลังจากที่ดูเลขดับบนริมโขงของแอดนาคิโณ รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับของแอดนาคิโณเหมือนเดิม เป็นเลขหลงทางไม่น่ามาล่าง งวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่างสามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลประกอบย้อนหลัง สามารถดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดติดนะครับดับผ่านมาแล้วเจ็ดงวดติด สำหรับรอบนี้แอดนาคิโณ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก ให้ดับในสองตัวล่าง จากนั้นมาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ดับชุดสองตัวล่าง ซึ่งให้แต้มดับล่างมาแล้วนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับสองตัวล่างสิบชุดไปและกลับของแอดนาคิโณ งวดที่ผ่านมาสามารถให้ดับชุดสองตัวล่างผ่านได้ทั้งสิบชุดนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ก็สามารถดับชุดสองตัวล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดหกงวดติดนะครับหกงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดนาคิโณ ให้แต้มศูนย์ให้แต้มศูนย์ดับแต้มล่าง แต้มศูนย์มีเลขดับไปและกลับก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง เก้า หนึ่ง นะครับเป็นชุดดับสองตัวล่าง สำหรับคลิประดับ อี พี ที่เจ็ดมีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ฝากทุกท่านนะครับถ้ารับชมกันแล้วถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจช่องนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่องหรือ อยากขอบคุณช่องก็สามารถคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ